เอาละครับผมก็สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้นะครับเราก็จะมาพรีวิวนะครับผมในส่วนของสกิล Gotenks นะครับต้องบอกว่าโอ้โหในที่สุด Gotenks ตัวนี้ที่แบบ ผมแบบเปิดได้มาแทบไม่ได้ใช้เลยครับก็ได้รับการ EZA เรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ตัวเลขจากที่เห็นดูในรูปเนี่ยผมบอกเลยนะตั้งแต่ร่างหนึ่งจนถึงร่างสามเนี่ย พูดตรงๆนะครับ damage ดูดูตัวเลขแล้วค่อนข้างโหดเลยทีเดียวเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูดิว่า skill พอที่จะเล่นในยุคสมัยใหม่ได้หรือเปล่าต้องใช้คำนี้เลยนะครับเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าเดี๋ยวนี้ด่านเดี๋ยวนี้มันตีแรงมากๆเลยเราก็มาดูว่าตัวนี้ EZA แล้วเป็นยังไงนะครับค่อนข้างตื่นเต้นนะเพราะว่าผมอยากใช้มากเลยนะผมแบบ ตั้งแต่เล่นมาเนี่ยแทบไม่เคยเห็นมันแปลงร่างเป็นร่างสามเลยนะเอออยากให้ตัวมันแบบกลับมาพังงาดอ่ะเราจะได้แบบเอามันไป สู้แล้วก็จะจะได้แบบเล่นทีมเบจิโต้ที่มีมาจินบูซาก้าเก่งๆสักทีนะครับ Special Post ก็นี่ก็เป็นอีกหนึ่งในน่าจะเป็นลูกลูกทีมที่ดีเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเป็นอย่างนั้นจริงหรือเปล่าโอเคครับผมมาก็มาดูกันเลยนะครับต้องขอขอบคุณเพจ DokkanBattle วิกินะครับที่ได้แปล skill มาให้เราแล้วเนี่ยผมโอเค อ่า Special Post นะครับอ่า cri บวกสี่ เอช พี Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ Cat Deck cri บวกสาม เอช พี Attack and Defense บวกอ่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้ Special Post ค่อนข้างโหดร้ายมากเลยนะครับใช้คำนี้เลยหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเลยนะ เอ่อเพิ่มพลังโจมตีครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn เอ้ยไม่ใช่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn แล้วก็ stack พลังป้องกันโอ้โหสามไม่ใช่สามสิบครับ stack พลังป้องกันเนี่ย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สาม turn ก็คือในสาม turn นะถ้าเกิดคุณตีเบิ้ลน่ะไอ้ def ตรงนี้มันจะบวกบวกบวกขึ้นไปเรื่อยๆโอ้ค่อนข้าง ค่อนข้างดีนะผมใช้คำค่อนข้างดีเลย Passive Skill ครับ cri บวกสองโอ้โห Attack and Defense บวก สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และจะบวกเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตายมีโอกาสอย่างสูงที่จะตีซ้ำไม่ขอขอขออภัยครับมีโอกาสอย่างสูงที่จะยิงเป็นท่าไม้ตายเนี่ยก็คืออ่าตีซ้ำแน่นอนนะครับแล้วก็ไปลุ้นเอาโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมที่จะเป็นท่าไม้ตาย เอ่อตัวละครตัวนี้ครับก็มีเบิ้ลในตัวเองนะครับแล้วก็โอกาส ห้าสิบ เลยนะเพื่อนคือเยอะมากๆนะครับ แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะหลบการโจมตีอ่าโอเคนะครับมีความสามารถที่อ่าดูแลตัวเองได้เข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับแล้วก็ อืมทุกครั้งนะครับผมที่ตัวละครตัวนี้ทำการหลบ การโจมตีได้จะทำการบวกพลังโจมตี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมใน turn ที่หลบได้แล้วก็จะบวกพลังป้องกันอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเมื่อ โจมตีด้วยท่าไม้ตาย นะครับผมก็โอเคนะคือโดยรวมในร่างแรกอ่ะก็ผมมองว่าไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับใช้ได้มีหลบมาให้แล้วไม่ผมมั่นใจนะว่าตัวเก่ามีหลบเปล่าอาจจะมีก็ได้นะแต่แต่โดยรวมครับ stack มันค่อนข้างดีเพราะว่ามันบวกสองร้อยแถมการยิงถ้าไม่ตายนะครับผมบวกพลังป้องกันแล้วนะครับผมเอ้ยจะบอกว่าแล้วไม่ได้เรายังไม่เออผมไม่สามารถเทียบกับตัวเก่าได้นะเพราะว่า อ่าข้อมูลนะมันเห็นแค่ตัวใหม่ก็เป็นว่าผมมองว่าร่างเนี้ยโอเคเลยนะดูแลตัวเองได้อย่างน้อยไม่มีการ์ดไม่มีลด damage มีหลบก็ยังดีวะแถมแบบ เออเออเอาว่าลิงหลบก็ยังดีดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะครับมาดูร่างสองกันบ้างนะครับเป็นร่างซุปเปอร์ไซย่าเนาะเพิ่มพลังโจมตียังคงเหมือนเดิมครับ ห้าอ่าสามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn อุ้ยแต่ stack พลังป้องกันเนี่ยก็ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่ turn อย่างเงี้ยผมแล้วก็มีโอกาสโอ้โห great นะครับที่จะ stun great นี่คือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคือตัวละครตัวเนี้ยเล่นในโหมด วี ดี ยู ซี ดีมากๆครับ วี ดี ยู ซี Super Battle Road Extreme Battle Road คือตัวละครที่ไม่ได้ป้องกัน stun อ่ะโอ้โหตัวนี้เอาเรื่องนะเพราะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ stun คู่ต่อสู้นะครับใช้ได้เลย เอ่อ passive skill ครับ ที่บวกสอง Attack and Defense บวก สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โอ้โหมันบวกเยอะมากเลยนะ แล้วก็บวกพลังโจมตี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้ แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะบวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสปานกลางนะครับผมที่จะติดเป็น critical นะครับผมเมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย คือมันบวกพลังโจมตีเยอะมากเลยนะครับตัวละครตัวนี้แต่มันเป็น high ไงก็ไปลุ้นเอาแล้วก็มีโอกาสปานกลางคือ ติดคีมีโอกาสติดคีอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีโอกาสเกรดโอ้โหเกรด เกรดเลยนะครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ โจมตีด้วยท่าไม้ตายก็คือจากร่างแรกที่เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ พอแปลงร่างเป็นซูเปอร์ไซย่าเนี่ยครับผมมีโอกาสเกตเลยนะครับที่จะเป็นคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะซ้ำด้วยท่าไม้ตาย โอ้โห เอาเรื่องว่ะแล้วก็ยังคงมีความสามารถในการหลบเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ทุกครั้งที่หลบได้เนี่ยยังคงจะเพิ่มพลังโจมตี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับใน turn ที่หลบได้แล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะรีเลือด สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมโอ้ โอเคนะเออมีรีเลือดด้วยนะครับในตัวในตอนที่ตัวละครตัวนี้ออกมาใน turn ที่สี่นะครับโอเคนะโอเคเลยคือดูดีครับ ร่างสองนี่คือดูดีกว่าร่างแรกมากๆเลย ร่างแรกอาจจะยังดูไม่เท่าไหร่นะเออแต่พอเป็นร่างสองเนี่ยคือมันแบบ มันแทบการันตีเลยว่าแบบโหดแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมว่าร่างสามนี่ทีเด็ด มันดูซูเปอร์ไซย่าสามมั่งครับโอ้โหเพิ่มพลังโจมตีและให้พลังป้องกัน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนๆสี่ turn นี่คือ stack ได้แล้วนะครับทั้งพลังโจมตีทั้งพลังป้องกัน stack ได้เลยในสี่ turn ซึ่งเยอะมากๆนะสี่ turn พร้อมทั้งมีโอกาสเกณฑ์นะครับที่จะ stun คู่ต่อสู้ด้วย นะครับแล้วก็โอ้โหผมเห็นเลข สามร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วโอ้โหตกใจเลยครับ คีบวกสาม Attack and Defense บวก สามร้อยเปอร์เซ็นต์ โอ้โหโคตรเยอะเลย แล้วก็บวกพลังโจมตีอีกหนึ่งร้อยนะครับโอ้โหและมีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะตีติดเป็น critical เมื่อโจมตีด้วยท่าไม้ตายจะทำการตีด้วยท่าไม้ตายซ้ำเลยนะครับหนึ่งรอบ แล้วมีโอกาสเกรดที่จะหลบการโจมตีลงถึงท่าไม้ตายโอ้ ยู ไอ เลยครับ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็ทุกครั้งที่หลบได้บวกพลังโจมตีอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็จะทำการตีติด critical แน่นอนนะครับในตัวละครที่ที่ตัวละครตัวนี้ปรากฏตัวออกมาโอ้โห คือร่างสามดูดีมากผมใช้คำว่าร่างสามดูดีมากนะครับก็คือร่างหนึ่งร่างสองอ่ะยังยังมีจุดอ่อนอยู่ในเรื่องของการหลบถ้าเกิดแบบจังหวะนรกจริงๆอ่ะ <laughs> เออแต่ร่างสามเนี่ยคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพื่อนคือมันสูงมากนะครับแล้วก็ตัวของโกเซนคูตัวนี้มันสามารถที่จะ stack พลังป้องกันได้แล้วก็ตัวมันอ่ะตีเบิ้ล เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้ ถ้าถามว่าอัพอะไร ถ้าเป็นผมนะผมอัพเบิ้ลผมอัพเบิ้ลเลยคีผมไม่สนเลยผมมองว่ามันมีคีอยู่แล้วถ้าเราแปลงร่างเป็นร่างสองร่างสามได้ถึงแม้โอกาสมันจะต่ำเตี้ยเลี่ยดินเหลือเกินนะครับแต่เป็นผมผมอัพเบิลเพราะว่าตัวละครตัวนี้ครับมันสามารถที่จะ stack พลังป้องกันได้บวกกับตัวละครนะครับมันมีความสามารถในการหลบ นะผมเอาเป็นเบิ้ลเลยเบิ้ลมิดทางเลยผมไม่มั่นใจว่าผมมีดาวลุงหรือยังวะน่าจะยังนะครับแต่โดยรวมนะครับตัวละครตัวนี้ พูดได้คำเดียวว่าโหดมากโกเซนคูดโหดมากเออ EZA มาดูดีมากๆเลยครับคืออย่างน้อยครับตัวละครตัวเนี้ยมันถึงแม้มันจะไม่มีไม่มีลด damage ไม่มีการ์ดแต่ความสามารถในการหลบเนี่ยคือทำออกมาได้เออแบบดูดีเลยครับไม่ได้กากเลยคือทำออกมาแบบ ให้เข้ายุคสมัยใหม่อ่ะคือแบบหลบก็แบบหลบดีๆไปเลยผมพยายามบอกหลายครั้งแล้วนะครับคือเกิดตัวละครเอ่อหลังจากเนี้ย มันไม่ควรจะมีเงื่อนไขที่จะต้องหลบแล้วอย่างน้อยอ่า EZA มาควรหลบได้เจ็ดสิบแล้วก็ตัวเนี้ยครับ พอเป็นร่างสามปุ๊บ หลบเจ็ดสิบเลยนะครับเพราะฉะนั้นเกมยาวเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็จะตอบโจทย์ทีมากๆเลยเพราะยังไงยังไงก็ได้แปลงครับเดี๋ยวอาจจะมีรีวิวนะผมรู้สึกตัวนี้ผมอยากรีวิวเป็นพิเศษนะครับเพราะว่าด่านเลโซนสมัยใหม่อย่างเงี้ยอ่าตัวละครนะครับมันเน้นต้องเกมยาวอยู่แล้วนะมันมันไปเรื่อยๆไปเรื่อยเพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้เราน่าจะได้เห็นการแปลงร่างจนถึงร่างสามแน่นอนแล้วก็พอเป็นโอกาสอย่าง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันหลบได้ค่อนข้างดีนะครับนะบอกตลอดว่าตัวละครยุคใหม่ครับมันต้องแบบหลบคือหลบเจ็ดสิบเลยเดี๋ยวนี้หลบห้าสิบไม่พอแล้วแต่ก็โอเคโดยรวมนะครับสำหรับผมคือ โกเทนคูดดูดีมากเลยดูดีใช้คำว่าดูดีมากเลยใช้ได้ครับ damage น่าจะถล่มทลายนะครับสำหรับโกเทนคูดแน่ผมโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอื่นดีกว่ามันมีหลายตัวเนาะที่ EZA มา โอเคครับเรามาดูตัวต่อไปนะครับผมนั่นคือเกรซไซย่าแมนโกฮังนะฮะเอ้ยมันเรียกว่าซูเปอร์ไซย่าหรือเปล่าวะแต่จริงๆการเนี่ยเท่มากนะเป็นน้องที่โกฮังโกรธจัดเลยเออเนี่ยผมโอเคมาดูว่าร่างนี้ทำอะไรได้นะครับเอ่อเพิ่มพลังป้องกันนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทั้ง เอ่อ stack พลังโจมตีนะครับสาม สามสิบเปอร์เซ็นต์ นานสาม turn นะครับก็คือ stack ภายในสาม turn เลยแต่แบบ มึงจะเอามาทำไมเนี่ย คือตัวละครตัวนี้มันเป็นมันเป็นตัวข้างตู้อ่ะเอออยากให้มันถึกๆอ่ะโอเคมาดู passive skill ครับ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเยอะมากๆเลยนะคีบวกหนึ่ง Attack and Defense บวกโอ้โหเดี๋ยวก่อนนะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็บวกได้สูงสุดถึง หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับต่อจำนวน Defender of Justice นะครับแล้วก็ Empowering Lake นะครับไอ้พวกแข่งแห่งความโกรธนะครับแล้วก็ไอ้พวกแบบยุติธรรมอ่ะความยุติธรรมอ่ะอยู่ในทีมนะครับไม่นับรวมตัวเองอืมได้ตัวละหกผมว่าน่าจะง่ายอยู่นะเออแต่ต้องเล่นกับแพทนี้หน่อยนะจะได้โหดๆนะครับผมแล้วก็จะทำการตีติด critical อย่างแน่นอนนะครับเมื่อเจอกับศัตรูนะครับที่อยู่ใน cat มาจินบูซาก้าเพิ่มพลังโจมตีโอ้โหเพิ่มพลังโจมตีหนึ่งร้อยแปดสิบเลยเฮ้ยเดี๋ยวเพิ่มพลังโจมตี หนึ่งร้อยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ลด damage ที่ได้รับลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเลือดต่ำกว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ ในตอนที่เริ่มในตอนที่เริ่ม turn แต่แบบเงื่อนไขมันแอบโหดร้ายมากเกินไป <laughs> เงื่อนไขแอบโหดร้ายนะครับแล้วก็จะรีเลือด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเมื่อเจอกับศัตรูประเภท Extreme ก็คือประเภทตัวร้ายนะครับก็ความสามารถนี้แอบแอบใช้ยากเหมือนกันนะแต่มันก็เหมือนแบบเหมือนกับเอ่อถ้าเลือดต่ำกว่าที่กำหนดนะครับมันก็จะรีเลือดขึ้นมาก็ถือว่าอาจจะพลิกเกมได้ในบางสถานการณ์ก็ได้นะไอความสามารถนี้แล้วทำการโจมตีซ้ำครับแล้วก็มีโอกาสอย่างสูงนะครับที่จะเป็นท่าไม้ตายก็โดยรวมก็สมกับเป็นตัวข้างตู้ดีนะ <laughs> สำหรับผมเฉยๆนะไม่ได้ว้าวอะไรมากก็เป็นตัวข้างตู้ครับสำหรับโกหังนะครับผมโอเคครับเรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับผมนั่นคือทางด้านของท็อปโปนะครับสีม่วงนั่นเองนะครับ EZA เหมือนกันนะครับมาดูครับทำอะไรได้เพิ่มพลังโจมตีและพลังป้องกัน สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับพร้อมทั้ง lower attack and defense ของศัตรูนะครับทำให้ตัวละครตัวนี้เอาไปลงพวก วี ดี ยู ซี Extreme Super Battle Road Super Battle Road อันนี้ค่อนข้างที่จะดีมากเลยนะครับเพราะว่าลดพลังโจมตีของบอส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะเพื่อนเยอะมากๆครับ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และจะบวกเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ และบวกฮิบวกหนึ่งในตอนที่เริ่มออกมานะครับแล้วก็สูงสุดเนี่ยบวกถึงสามเมื่อมีตัวละครนะครับที่อยู่ในแคทจักรวาลที่สิบเอ็ด สามตัวหรือมากกว่าในทีม โอ้มึงโคตรใช้ยากเลยครับผมคืออืมต้องมีแคทจักรวาลที่สิบเอ็ดอ่ะเออจีเลนยังไม่ EZA อ่ะไม่อยากหยิบมาเล่นนะรอจีเลน EZA ก่อนแล้วกันนะ <laughs> เอ่อบวกพลังโจมตีและพลังป้องกันนะครับ หนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อทำการโจมตีด้วยท่าไม้ตาย การ์ด all attack นะครับเมื่อมีตัวละครจักรวาลที่สิบเอ็ดอยู่ในการโจมตีนั้นก็โอเคนะ โอเคครับก็ดูแบบชัดเจนดีอะท็อปโปอะคือแบบลูกทีมจีเลนอะลูกทีมท็อปโป ก็อตอะเมื่อกี้ไอ้ทีมที่ท็อปโปตู้ที่อยู่ณตอนนี้ครับเออเป็นลูกทีมแบบแท้ๆเลยอะ <laughs> ลูกทีมแบบแท้ๆเลย ทำการตีติด critical เมื่อ อ่า มีตัวละครจักรวาลที่สิบเอ็ดหรือพวก Special Post นะครับทำการโจมตีใน turn นั้น อืมโอเคนะคืออืมคือนอกจากจะ sup แล้วนะครับ ไม่ใช่สินอกจากจะเป็นตัว ที่เล่นกับ cat เพื่อนแล้วนะครับเมื่อมีจักรวาลที่สิบเอ็ดหรือ Special Post เนี่ยก็ติด cri อีกโอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะผมลืมอ่านข้างล่างอีก จักรวาลที่สิบเอ็ดแล้วก็ Special Post คีโอ้โหคีบวกสาม Attack Defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็มีโอกาส เพิ่มโอกาสในการติด critical สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โอ้โห คือ sup โหดมากอ่ะ <laughs> คือ buff จักรวาลที่สิบเอ็ดขนาดนี้จีเลนต้อง EZA แล้วผมพูดเลย จริงๆนะคือ buff จักรวาลที่สิบเอ็ดเยอะมากครับเพื่อนๆขอร้อง EZA จีเลนกูเตือดนะครับตัวนี้จะดูแบบมูลค่าแบบสูงขึ้นมากเลยครับถ้าเกิดจีเลน แอล อาร์ จีเลนสีเขียว EZA อ่ะมันจะเล่นกับจีเลนได้ดีนะครับแต่ แต่ถ้าเราไม่มีท็อปโปสีเหลืองอ่ะแม่งเอ้ย มันจะต้องถึงสามไหมเนี่ย <laughs> เอาเป็นว่าตัวละครตัวนี้รอทีมจักรวาลที่สิบเอ็ด มาให้มันเยอะๆตัวนี้จะค่อนข้างโหดมากเลยครับเนาะแล้วก็ว่ามันมีการ์ดด้วยไง เออโอเคนะครับเป็นตัวข้างตู้ที่รอหุ้นขึ้นแล้วกันผมใช้ตัวใช้คำว่ารอหุ้นขึ้นแล้วกันนะครับสำหรับท็อปโปตัวนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูตัวต่อไปเลยนะครับผม โอเคครับเรามาถึงตัวสุดท้ายแล้วนะครับผมนั่นคือทางด้านของ Gotenks Cruise นะครับผมร่างตีหมู่ไอ้ตัวนี้ผมชอบใช้นะไปใช้ในพวก Super Battle Road Extreme เพราะมันค่อนข้างแบบตีหมู่เก่งดีนะครับมาดูทำอะไรได้ไอ้ตัวนี้ผมชอบพิเศษนะ <laughs> เล่นบ่อยนะตัวนี้เพิ่มพลังป้องกันนะครับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง turn พร้อมทั้งมีโอกาสอย่างสูงที่จะ stun ศัตรูทุกตัวอ่าอันนี้มันดีอยู่แล้วชอบมากนะครับ Attack and Defense บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำการเพิ่มอีกโอ้โห หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อ เดี๋ยวนะตกใจครับมันบวกเยอะจังวะ <laughs> บวกสามร้อยแล้วนะครับก้อนแรกก็คือบวกหนึ่งร้อยห้าสิบตั้งต้นแล้วก็บวกอีกหนึ่งร้อยห้าสิบเมื่อทำการ อ่าโจมตีศัตรู นะครับและทำการติด อ่าเป็น critical เมื่อเจอกับศัตรูหนึ่งตัวโอ้โห แม่เจ้าโคตรโหดเลย อ่าเพิ่มพลังป้องกัน หนึ่งร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และทำการโจมตีซ้ำและจะเป็นท่าไม้ตายอย่างแน่นอนนะครับเมื่อเจอกับศัตรูสองตัว โอ้ เฮ้ยมันดูถึกเลยนะคือแบบเจอศัตรูสองตัวก็ถึกไปเลยนะครับผมเออแล้วก็ time limit category นะครับที่เป็นเพื่อนนะครับคีบวกสาม attack and defense บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ โห sup ดีจังวะ <laughs> sup ดีมากเลยตัวนี้นะครับ attack แล้วก็โอกาสในการ เรียกว่าอะไรเพิ่มพลังโจมตีนะครับแล้วก็โอกาส ในการหลบนะครับเมื่อตัวละครตัวนี้ทำการโจมตีนะครับ stack อะ stack ไปทีละสิบ สิบ สิบ สิบนะครับซ้อนทับสูงสุดเนี่ยคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยอืม เฮ้ย ยิ่งโจมตีเยอะยิ่งหลบว่ะตัวนี้โอเคนะเออโอเคครับโอเคเลยทีเดียวนะครับสำหรับตัวละครตัวนี้อย่างน้อยก็ วะ stack ไปจนแบบออกมาประมาณสักสาม turn อย่างเงี้ยก็น่าจะ stack เต็มแล้วนะครับตัวละครตัวนี้ก็โอกาสในการหลบก็ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยค่อนข้างที่จะ อ่าใช้งานได้นะครับแล้วก็คือตัวมันดีอยู่แล้วในพวกซูเปอร์กับ Extreme อ่ะคือออกแบบแบบนี้คือดีกว่าเดิมมากขึ้นไปอีกนะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่สุดยอดนะครับผมสำหรับ โกเทนคูนั่นเองนะฮะ โอเคครับก็เป็นกันอย่างไรบ้างนะครับเพื่อนมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างสำหรับโกเทนคูดนะครับผมต้องบอกเลยว่าตัวนี้นี่ ทีเด็ดผมใช้เลยว่าโหดแน่นอนนะครับโหดแน่นอนเดี๋ยวน่าจะมีรีวิวนะดูแล้วตัวมันน่าเล่นนะครับก็สำหรับผมนะตัวนี้ให้คะแนนให้ประมาณแปดคะแนนเลย เนาะเออตอนนี้ให้แปดนะถ้าเกิดแบบ EZA มาแล้วเล่นแล้วเข้ามือเนี่ยน่าจะพุ่งไปเก้าได้เลยเพราะว่ามันดูมันโหดอ่ะเอาง่ายคือดูแล้วมันโหดอ่ะมันมีหลบอ่ะอย่างน้อยมันก็ไม่กากเกินอ่ะเอออย่างน้อยมีหลบอ่ะเออ แล้วก็ร่างสามเนี่ยผมบอกเลยนะแปลงร่างร่างสามได้เมื่อไหร่นี่คือแบบน้องๆโกคู ยู ไอ เลยนะเพราะว่าหลบเหมือนกันเนี่ยเออก็โหดใช้ได้เลย EZA มาค่อนข้างดูดีเลยนะครับนี่ ไอ้ป่าเบกล้ามโตมึงดูไว้ มึงดูไว้ นะครับขอนินทานิดนึง EZA ต้อง EZA แบบนี้โว้ย ผมยังแค้นไม่หายเลยนะ แม่งให้กาดมากี่ turn วะโกรธมากนะนี่โกรธอยู่ทุกวันนี้เลยคือแบบมันเป็นตัวที่เราชอบไงป่าเบแล้วก็ ถ้า Final Flash ที่มันยิงใส่เซลล์อะ แม่งเงย มันเท่มากแต่พอออกแบบตัวละครมาโหดหู่เหลือเกินเพื่อนเออคือมึงจะต้องเล่นเกมไวขนาดไหนอะทีม กรณีที่เราจะเล่นเกมไวได้คือตัวละครมันต้องโหดมากๆเลยเว้ยก็ไม่เข้าใจทำไมโกคูโกเทนคูตัวเนี้ยมันทำออก EZA มาแบบเข้ากับยุคสมัยใหม่นะมีหลบแล้วก็พอไปร่างสามนี่คือหลบเมฟเลยก็ไม่เข้าใจทำไมป่าเบมึงไม่ไม่กาดให้มันตลอดไปเลย งงนะครับ EZA ไปแล้วด้วยนะครับคือแบบคนเรื่องอะไม่เข้าใจคนเรื่องมาไอ้นี่ดูดูเก่งไปเลยป่าเบกูชีวิตเศร้าเหลือเกินนะโอเค ประมาณนี้ละกันเนี่ยผมเพื่อนมีความรู้สึกอย่างไรสำหรับโกเทนคูตัวนี้ก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกกันได้นะครับผมเหมือนเดิมใครชอบคลิปวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจกันด้วยละกันนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม